อ้าวคราวนี้ ในข้อ 8ทำไมจะต้องพูดถึงข้อ 8 ก่อนเพราะว่าพอดีข้อ 8 เนี่ย มัน แบ่งสิทธิ์ที่ออกให้ผู้ถือหุ้นเดิม นะคะให้กับผู้ถือหุ้นเดิม โจทย์เขากำหนดนะคะ ให้1 มกราคมเนี่ย ขายหุ้นสามัญ ขายหุ้นสามัญ 5,000 หุ้น นะคะออกไป แล้วก็ปรากฏว่าพอ1 มีนาคม นะคะ1 มกราคมขายหุ้นสามัญ1 มีนาคมจดทะเบียนเพิ่มทุนหุ้นสามัญ 5,000 หุ้นมูลค่าหุ้นละ100 บาทตรงนี้หนูต้อง memorandum ก่อน เหมือนกับการจดทะเบียนทั่วๆไปนะคะ พอบริษัทมอบใบสำคัญแสดงสิทธิ์ให้กับผู้ถือหุ้นเดิม เราก็ memo อีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของสิทธิ์มันคนละส่วนกันนะอันบนคือจดทะเบียนเพิ่มทุน อันต่อมาเป็นการ memo ว่าให้สิทธิ์ ลักษณะของอันนี้นะคะเขาไม่ได้ระบุชัดนะคะ ไม่ได้ระบุชัด นั่นแสดงว่า เขาบอกว่า เขาได้เสนอขายหุ้นสามัญที่ออกใหม่กับผู้ถือหุ้นเดิมในราคาเท่ากับมูลค่า แสดงว่า เขาก็เสนอในอัตราส่วนก็คือเรียกว่าผู้ถือหุ้นเดิม 5,000 หุ้นนะคะพูดง่ายๆก็คือไอ้ 5,000 หุ้นนั้นนะคะ 5,000 หุ้นก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อได้ทำไมคะอัตราส่วนก็คือ1 ต่อ 1อ่ะหนูนึกภาพออกไหมคะก็คือ1 ต่อ 1ก็คือหมายความว่าบริษัทเขาจดทะเบียน เขาขายออกไปแล้วคือ 5,000 หุ้นใช่ไหมแล้วจดทะเบียนเพิ่มอีก 5,000 หุ้นก็แสดงว่าอยู่ในอัตราส่วน1 ต่อ 1นะตรงนี้นะคะอัตราส่วนคือ1 ต่อ 1แล้วก็ขายในราคาตามมูลค่า อันนี้นะคะขายในราคาตามมูลค่าแล้วก็ใช้สิทธิ์ภายใน30 มิถุนายน กรณีการออกใบสำคัญแสดงสิทธิ์ให้กับผู้ถือหุ้นเดิม ใช้หลัก Memorandum บันทึกช่วยจำพอขอซื้อตรงนี้ นะคะ มิถุนายนวันที่30เขาบอกไว้เลยนะคะว่าเขามาซื้อบริษัทก็จะต้องขายในราคาอื่นไม่ได้ต้องขายในราคาตามมูลค่าเท่านั้น เขามาซื้อเท่าไหร่ผู้ถือหุ้นเดิมมาซื้อ 3,000 หุ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องหุ้นละ100 บาทเท่านั้น เกินกว่านี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเรียกว่ามันเป็นข้อตกลงกันไว้แล้วแค่นั้นเอง นะ ในขณะเดียวกันพอเราบอกว่าใช้ตรงนี้ไปแล้วเหลือเท่าไหร่ล่ะ นะคะจริงๆตรงนี้ก็คือเหลืออีก 2,000 ใบถูกไหมคะ พอดีมันตรงเขาบอกหมดอายุ30มิถุนายนใช่ไหม มันพอดีเราก็ต้อง memorandum ว่า ไอ้ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่ออกให้กับ ผู้ถือหุ้นสามัญเดิม คงเหลือที่จะซื้อหุ้นสามัญได้ 2,000 หุ้น หมดอายุในวันนี้จึงยกเลิกสิทธิ์ เพราะฉะนั้นสิทธิ์ที่ออกให้กับผู้ถือหุ้นเดิมสิทธิ์ที่ออกให้กับผู้ถือหุ้นเดิม อันนี้คือตอนให้สิทธิ์ ตอนให้สิทธิ์ นะคะ อันนี้คือตอนใช้สิทธิ์ นะคะ ใช้สิทธิ์แล้วก็บันทึกว่าเหลือเท่านี้ แล้วสุดท้ายก็คือสิทธิ์หมดอายุ นะให้หนูสังเกตถ้าเป็น หุ้นที่ออกให้โทษนะคะใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่ออกให้กับผู้ถือหุ้นเดิม ในเมื่อเราตัวสิทธิ์นะคะในเรื่องของสิทธิ์ เราจะ ใช้บันทึกช่วยจำ พอเวลาใช้สิทธิ์เราก็เหมือนกับการขายหุ้นปกติตอนที่ได้รับเงิน แต่เราก็ต้องมีตัวนี้ค่ะคือตัวแมมโมเพิ่มขึ้นมา ว่าใช้ไปแล้ว 3,000 เหลือเท่าไหร่ แล้วพอสุดท้ายสิทธิ์หมดอายุก็ต้องแมมโมว่าหมดอายุ เขาก็เลยเพิ่มเติมขึ้นมาว่า 10 สิงหาคมก็นำหุ้นออกขายนะคะในราคาหุ้นละ130 บาท ก็ไม่มีอะไรนะคะก็คือแค่ 2,000 หุ้นหุ้นละ130 บาท นะก็เครดิตหุ้นสามัญแล้วก็เครดิตส่วนเกิน 2,000 หุ้น หุ้นละ30 บาทไอ้โทษนะคะส่วนเกินมูลค่า 2,000 หุ้นหุ้นละ30 บาท อันนี้คือข้อ 8 ที่เฉลยข้อ 8 ให้ดูเพราะว่า จะได้ให้เธอเห็นว่า นะถ้ามันเป็น ชนิดอันนี้คือมันเป็นเรื่องของใบสำคัญแสดงสิทธิ์อันที่1อันนี้นะคะ ที่หนูจะต้อง เข้าใจไว้ว่าวิธีแมมโมหนูก็ต้องเขียนลงไปแบบนี้นะคะ เขียนลงไปอธิบายไปแบบนี้ เอาละ คราวนี้มาถึงข้อ 9 ข้อ 9 บอกว่า วันที่ 10 มกราคม 2562 นะคะ บริษัทกรุงเทพคมนาคมจำกัดมีโครงการที่จะให้สิทธิ์ซื้อหุ้นสามัญแก่ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเพื่อเป็นการตอบแทนผลงานคือ 10 มกราคมมันเป็นโครงการนะคะเป็นโครงการโดยตกลงจะออกสิทธิ์ซื้อหุ้นสามัญจำนวน 1,000 หุ้น ซึ่งมีมูลค่าหุ้นละ100 บาท นะคะ ให้สามารถซื้อหุ้นสามัญได้นะคะ ในราคาหุ้นคือมูลค่าหุ้นละ100แต่ว่า ซื้อในราคาหุ้นละ103บริษัทประกาศ ออกสิทธิ์ซื้อหุ้นสามัญให้กับผู้บริหารวันที่31มีนาคมเพราะฉะนั้นการบันทึกบัญชีจึงต้องเริ่มต้นที่31มีนาคมณวันที่บริษัทให้สิทธิ์นะคะบริษัทให้สิทธิ์ณวันนั้นนะคะณวันนั้น นะคะมูลค่ายุติธรรมของสิทธิ์ใบละ129 บาท อันนี้นะคะ เราก็เดบิตเป็น ค่า ตอบแทนพนักงาน 1,000 คูณด้วย129คือเอาราคาของสิทธิ์นะคะเอาราคาของสิทธิ์ นะคะ แล้วบัญชีที่เครดิตก็คือ ใบ สำคัญ แสดงสิทธิ์ ที่จะ ซื้อหุ้น หนูอย่าลืมนะคะ สิ่งหนึ่งตลอดเวลาก็คือว่า เราจะต้องรู้ว่า นะคะ ให้ ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ให้ใบสำคัญแสดงสิทธิ์นะคะซื้อหุ้น กี่ใบ นะคะเวลาหนูอ่านโจทย์หนูต้องอ่านให้ครบนะคะ ให้กี่ใบ อันนี้ เขาบอกว่าให้ซื้อได้ 1,000 หุ้น นะในราคาหุ้นละ103 บาทบริษัท ออกสิทธิ์ซื้อหุ้นสามัญให้กับผู้บริหารในวันนี้มูลค่าสิทธิ์ใบละ129 บาทเงื่อนไขก็แสดงว่า เขาก็จะออกให้ในจำนวนที่เรียกว่าซื้อหุ้นได้ นะคะก็คือแสดงว่าเท่ากับ 1,000 ใบ นะคะ ซื้อหุ้น สามัญ หุ้นละ ซื้อในราคาหุ้นละ103 บาท นะ หมดอายุข้อสำคัญตรงนี้นะคะ 1,000 ใบนี้คือซื้อได้ 1,000 หุ้นนะคะ เพราะเขากำหนดเอาไว้แล้วตรงนี้นะคะ คือ 1,000 หุ้น ทำไมครูถึงย้ำตรงนี้ให้มากนะคะเดี๋ยวตรงนี้จะจบแล้วตรงนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเพิ่มเติม อายุของสิทธิ์นะคะ อายุของสิทธิ์ ก็คือ 1 เมษาก็หมายถึงว่าเขาสามารถมาใช้นะคะ ถึง 30 มิย62คราวนี้ต่อไป มันก็จะเป็นระยะเวลาของการใช้สิทธิ์ นะคะเขาบอกปรากฏว่ามีผู้บริหารมาใช้สิทธิ์850 ใบที่เหลือไม่มาใช้สิทธิ์ อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็คือแค่นี้นะคะ คราวนี้ก็จะบันทึกอยู่แค่3รายการก็คือแสดงว่า ระหว่าง เมษายนวันที่ 1 ถึง มิถุนายน 30 เข้ามาใช้สิทธิ์850 ก็จะเดบิต ก็จะขายหุ้น เท่ากับ 850 ในราคาหุ้นละ 103 อย่าลืม นะคะอย่าลืม โอน ใบ สำคัญ แสดงสิทธิ์ ซื้อหุ้น ก็มาเท่ากับ 850 คูณ 129 ก็คืออย่าลืมตรงนี้มาพูดง่ายๆนะคะ ตัวยอดนี้นะคะ เมื่อเรามีบัญชีใบสำคัญแสดงสิทธิ์อย่าลืมโอนออกมาด้วย แล้วก็เครดิต หุ้นสามัญ ในราคาตามมูลค่าหุ้นละ100 บาทผลต่างก็จะเป็น ส่วนเกิน มูลค่า หุ้นสามัญ ในเมื่อที่เหลือเขาไม่มาใช้สิทธิ์ใช่ไหมคะเหลือเท่าไหร่ล่ะ 1,000 ใบ นะคะเขามาใช้850เพราะฉะนั้นก็เหลือ150เราก็ โอนเดบิต หมดอายุนะคะเดบิต มิถุนายนวันที่30เดบิตใบสำคัญ แสดงสิทธิ์ ซื้อหุ้น ก็เท่ากับ150คูณด้วย129แล้วบัญชีที่เครดิตก็คือ ส่วน เกิน ทุนจากอะไรล่ะก็จากใบ สำคัญ แสดงสิทธิ์ นะคะ หมด สิทธิ์ การ ใช้ คือพูดตรงๆข้อ8กับข้อ9คือมันไม่ยากไม่ยากตรงไหนไม่ยากตรงที่มันไม่มีรายการอื่นมาแทรกส่วนข้อ6แล้วก็ข้อ11มันยากตรงที่มันจะมีรายการอื่นมาแทรกตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสำคัญก็คือว่าเราจะพลาดไม่ได้เอาล่ะ มันก็จะมี เดี๋ยวเนาะนิดนึง คือที่ครูจะพยายามเน้นตัวนี้ก็เพราะว่าอย่างนี้นะคะ หนูเปิดไป หน้า 456 หนูเปิดไปหน้า 456 นิดนึง 456 นะคะซึ่งเป็นข้อ 11 นะคะให้แก้เป็นข้อ 11 นะคะที่เขาเขียนว่าข้อ 2 นะคะให้แก้เป็นข้อ 11 คือมกราคมวันที่ 10 นะคะ เขาจดทะเบียนเพิ่มหุ้นสามัญ นะคะแต่เดิมเขามี 15,000 หุ้น เขาเพิ่มมาอีก เพิ่มเป็น 30,000 แสดงว่าจดทะเบียนเพิ่มอีก 15,000 หุ้น อันนี้ครูจะให้ดูวันที่ 11 บริษัทให้สิทธิ์กับผู้ถือหุ้นเดิม ที่จะซื้อหุ้นออกใหม่ได้ ก่อนบุคคลภายนอก โดยผู้ถือหุ้นเดิม3หุ้น ได้รับสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นสามัญ ได้รับสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นสามัญได้1ใบ เนี่ยอันนี้เนี่ยครูว่าโจทย์มันอย่างนี้นะคะ ครูก็จะแก้ให้หนูตรงนี้นะคะคือข้อเนี้ย ครูจะต้องแก้มาทุกรุ่นเลยนะคะ คือ ครูจะให้อย่างนี้นะคะจะให้ความหมายมันไม่เปลี่ยน ก็คือเรียกว่า ข้อ11นะคะข้อ11หนูนิดนึงนะคะ ข้อ11วันที่11มกราคมนะคะ ให้เป็นลักษณะคือ บริษัท ต้องออก ใบ สำคัญ ออกใบสำคัญแสดงสิทธิ์นะคะ คือออกใบสำคัญแสดงสิทธิ์ออกแบบไหนรู้ไหมคะก็คือต้องออกให้ หนึ่ง ให้ออกให้นะคะหนึ่งใบนะคะ ออกให้หนึ่งใบหุ้น นะคะแต่ นะคะ แต่ให้ใช้ นะคะ ใบสำคัญ เวลาใช้นะคะต้องใช้ใบสำคัญ แสดงสิทธิ์3ใบ เพื่อ ซื้อ หุ้น สามัญ ได้1หุ้น หนูเข้าใจอย่างนี้ไหมคะ คือหมายความว่า1หุ้นอ่ะพูดง่ายๆก็คือ1หุ้นต้องได้เอกสาร1ใบ1หุ้นต้องได้เอกสาร1ใบ เอกสาร3ใบมาซื้อได้1หุ้น นะคะ1หุ้นนะคะต้องได้เอกสาร1ใบก็คือใบสิทธิ์1ใบ แล้วก็ เวลาจะมาซื้อต้องมี3ใบจึงจะสามารถซื้อได้1หุ้นทำไมครูต้องแก้เป็นแบบนี้รู้ไหมคะ หนูลองคิดดูถ้าเขาบอกว่า3หุ้น ให้1ใบ ปัญหามันเกิดขึ้นคืออะไรคะ ถ้ามันเป็นเศษหุ้น ถ้ามันเป็นเศษหุ้นบริษัทจะทำอย่างไร สมมุติว่าเขาซื้อน่ะเขามี2หุ้น เขาก็ได้ไม่ถึงใบถูกไหมคะ เขาก็ไม่ได้ถึงใบเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะหรือว่าถ้าเขาถือ1หุ้นหรือว่าเนี่ยท้ายๆนะเศษหุ้นมันจะมีปัญหา ฉะนั้นอันนี้ต้องเป็นลักษณะคือ1หุ้นต้องได้1ใบ เสร็จแล้ว3ใบจึงจะมาซื้อได้1หุ้นคราวนี้หนูก็จะถามต่อไปว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ ถ้าคนมีไม่ถึง3ใบล่ะ ครูจะบอกให้นะคะ มันสามารถไปซื้อขายกันได้ หนูเห็นไหมว่าที่บอกไงว่าสิทธิ์มันมีราคาไง นะใบสำคัญแสดงสิทธิ์นี่มันก็ไปซื้อขายกันได้ไปซื้อต่อกันได้ คนไหนอยากได้เขาก็ไปหาซื้อคนที่มันเหลือเศษแล้วเขาก็มาซื้อหุ้น นะคะก็แล้วแต่มันก็สามารถทำแบบนี้ได้ นะเพราะนั้นอันนี้ครูจะบอกหนูไว้ถ้าอย่างนี้นะคะ ถ้าอย่างนี้ โจทย์ลักษณะนี้นะคะ บริษัทเขาก็จะต้องกันหุ้นเอาไว้กี่หุ้น นะคะบริษัทจะกันไว้กี่หุ้นก็คือเขามีผู้ถือหุ้นเดิม 15,000 หุ้น นะคะ เขาก็จะหารด้วย3เพราะว่า 15,000 หุ้นเขาก็จะออกสิทธิ์ให้ 15,000 ใบแต่3ใบจะซื้อได้1หุ้นแสดงว่าเขาจะต้องกันหุ้นเอาไว้เท่ากับ 5,000 หุ้นนั่นหมายความว่าบริษัทก็จะเหลือหุ้นสามัญอีก 10,000 หุ้นเอาไว้ขายให้กับบุคคลภายนอกได้ ลักษณะเช่นนี้ ก็จะทำให้ก็คือมันเป็นการรักษาสิทธิ์ของผู้ถือหุ้นเดิมตรงนี้นะเอาไว้ได้ ตรงจุดนี้นะคะที่ครูจะบอกหนู ว่ายังไงบอกหนูว่า มันกลายเป็นว่า ใบสิทธิ์นะคะ ใบสิทธิ์นะคะคือใบสำคัญแสดงสิทธิ์นะคะตัวสิทธิ์เนี่ย นะคะ มันจะเท่ากับ 15,000 นะคะแต่เขาจะซื้อหุ้นสามัญได้เท่ากับ1หุ้นเพราะนั้นมันเท่ากับสิทธิ์3ใบจะซื้อได้1หุ้นแบบนี้นะคะ เพราะนั้นครูถึงได้ย้ำไงว่าตรงนี้มันต้องดูอัตราส่วนดีๆนะว่าเขาจะต้องใช้สิทธิ์กี่ใบถึงจะมาซื้อหุ้นสามัญได้ นะพอดีมันมีข้อตรงนี้ซึ่งครูจำเป็นที่จะต้องแก้ไขให้หนูนิดนึงไม่อย่างนั้นหนูก็จะมีปัญหา ข้อ 11 นี้นะคะ ข้อ 11 นี้น่ะ จะมีเรื่องของใบสำคัญแสดงสิทธิ์ครบทั้ง3อย่าง ครบทั้ง3อย่างเพราะฉะนั้นครูต้องบอกหนูว่าหนูต้องพยายามทำข้อ 11 ให้ได้ นะคะส่วนข้อ6น่ะครูยอมรับว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งจุดในเรื่องของหุ้นกู้แต่ไม่เป็นไรหนูทำไปรายการไหนที่หนูยังทำไม่ได้หนูเว้นเอาไว้แล้วเวลาเดี๋ยวพบกลุ่มนะคะครูก็จะอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมนะคะว่าข้อนี้เป็นอย่างไรนะเพราะฉะนั้น พอ หนูดูคลิปวิดีโออันนี้จบนะคะ สิ่งหนึ่งก็คือหนูต้องทำไมคะหนูต้องจัดการแบบฝึกหัดข้อตรงนี้ให้เรียบร้อย นะคะให้เรียบร้อยแล้วครูก็จะ ค่อยขอ พบกลุ่มเพื่อจะคุยกันในข้อ 6 จะได้อธิบายข้อ 6 ให้หนูฟังเป็นจุดๆไปว่าแต่เป็นอย่างไร นะคะสำหรับอาทิตย์หน้าก็ยังให้คำตอบไม่ได้เนาะแต่เอาเป็นว่า เราก็เขาเรียกว่า step by step ก็แล้วกันนะคะในช่วง โคราช นะคะอำเภอเมือง สุดก็เป็นร้อยครูก็ไม่ทราบว่าจากตรงมากมายไก่กองไม่รู้ว่าจะอยู่ใกล้บ้านของพวกหนูไหมอะไรไหมนะคะก็ยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ